ได้แล้ว สูงสุดตัวคูณได้ถึง ยี่สิบ กันแล้วนะคะ ไปลองตัวบนกันบ้างอีกสักที ได้ไหม ได้ไหม ได้แล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Caishen Wins สล็อตอาแปะนั่นเองนะคะ เกมน่ารักน่ารักจากค่าย พี จี เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันด้วยทุน หนึ่งร้อย บาท ว่าเราจะได้กลับมามากน้อยแค่ไหน ไปเริ่มด้วยการซื้อ future กันเลยจ้า เข้ามาก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ มาลุ้นกันที่ตัว scatter ได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่โหมดโบนัสกันแล้ว เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันด้วยตัวคูณ จากเดิมเราจะได้มา แปด ครั้ง ยิ่งเราเสี่ยงดวงกดตัวคูณมากเท่าไหร่ เราก็จะได้เงินคูณมาเท่านั้นเลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย หมุนยังไงก็ได้ ขอแค่ให้ช่องสีดำๆมันไม่ตรงกับลูกศรแค่นั้นพอ สลับมาด้านบนบ้างนะคะ ด้านบนก็จะเป็นการหมุนฟรี ได้มาแล้ว สิบ ครั้งนะคะ นี่ ได้มาอีกแล้ว ต่อเนื่องไปเลยจ้า วันนี้บอกเลยว่าพกดวงมาเต็มที่ เราก็จะลองเสี่ยงดวงให้เต็มที่ไปเลยนะคะ นี่ สิบหก ครั้ง โอ้โห แต่ต้องบอกก่อนว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เราก็จะเสี่ยงให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ได้แล้ว โอ้โห รอบนี้เราจะเอาแบบเต็มแม็ก ยี่สิบ ลองดูแล้วกันอีกสักทีนะ ได้แล้ว สูงสุดตัวคูณได้ถึง ยี่สิบ กันแล้วนะคะ ไปลองตัวบนกันบ้างอีกสักที ได้ไหม ได้ไหม ได้แล้ว โอ้โห ไปเริ่มกันเลยจ้า เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาลุ้นกันแบบต่อเนื่องเลยถึง ยี่สิบ ครั้ง ได้ไหม มาไหม มาไหม มาแล้วรอบที่ สิบหก สี่บาทมาแล้วจ้า ยี่สิบสี่ เบิ้ลไปแล้วที่ สามสิบหก ครั้งในรอบที่ สิบหก นะคะ ต่อเนื่องกันไปเลย สิบห้า ร้อยแปดสิบบาท โอ้โห ได้แล้วรางวัลก้อนโต มาแล้ว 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 มาลุ้นกันเลยจ้า รางวัลเมกะมาแล้ว ต่อเนื่องไปเลย ได้ไหมรางวัลก้อนโต ระดับซุปเปอร์ ได้ไหม อยู่ที่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท กำไรตอนนี้กำไรเราลอยมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าเกมนี้เล่นง่ายๆได้แน่นอน มีดวงก็ต้องเสี่ยง ต่อไปเลยจ้า ได้มาแล้ว แปด บาทในครั้งที่ สิบสี่ สิบสอง ได้มาแล้ว ยี่สิบ บาท ได้เท่าไหร่ก็คูณไปอีก ยี่สิบ นะคะ มาแล้ว สามสิบสอง บาทในครั้งที่ สิบ เบิ้ลไหม เบิ้ลไหม มาแล้ว สี่สิบแปด บาท หกสิบสี่ สิบหก บาท เบิ้ลไหม เบิ้ลอีกไหม เบิ้ลไป หกสิบ บาท สิบสอง ตอนนี้เบิ้ลต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะคะ โอ้โห รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วจ้า โอ้โห ความปัง ปังแบบขนลุกกันเลยทีเดียว รางวัลเมกะมาอีกแล้วนะคะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ โอ้โห พูดแล้วขนลุกขนลุก รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ สองร้อย บาท ไปลุ้นกันต่อจ้า ยังเหลืออีก เก้า ครั้ง ลุ้นกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ หก ครั้งสุดท้าย มาไหม สิบหก บาทได้มาแล้ว โอ้โห ลุ้นกันต่อเนื่องเลยจ้า แปด บาทมาแล้ว สี่ บาทในครั้งที่สี่ สิบหก บาทเบิ้ลไหม เบิ้ลไหม เบิ้ลมาอีก เจ็ดสิบสอง โอ้โห เก้าสิบหก สี่ บาท ครั้งที่สี่ ปังปุริเย่มาก เบิ้ลต่อเนื่องไม่หยุดรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วจ้า โอ้โห ในทุน หนึ่งร้อย บาท กำไรเราลอยมาแล้วนะคะ วันนี้เราได้แล้ว รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ โอ้โห ครั้งที่สามพูดแล้วขนลุกอีกแล้ว สองร้อย บาท มาลุ้นกันต่อยังไม่พอแค่นี้ ไปจ้า ไปจ้า ครั้งที่สาม ครั้งที่สอง มาไหมครั้งที่หนึ่ง โอ้โห สิบหก บาท มาอีกแล้ว รางวัลก้อนโตในค ครั้ง สุดท้าย ยังมีหวังในครั้งสุดท้ายนะคะ รางวัลเมกะ เจ็ดสิบ บาท คุ้มอีกแล้ว คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ได้มาแล้วเงินรางวัลรวม ทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบสอง บาท การเสี่ยงดวงที่เราเล่นไปไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามนะคะ ทุกอย่างก็แล้วแต่ใจของเพื่อนๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Caishen Wins สล็อตอาแปะ เกมน่ารักน่ารักที่เล่นง่ายได้เงินจริง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ตำนานเกมพื้นบ้านไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเกมสนุกๆแบบนี้อีกเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆปุริเย่โอเค number one กันทุกคนเลยนะคะ